สวัสดีนะครับ คลิปนี้อยู่ที่อำเภอ อากาศอำนวยครับผม คลิปนี้ตามหา อู้รถหรอ อู้สวยเลยวะ อู้ คันนี้เหมือนเคยเห็นอยู่เส้นสองสี่นะ ตามหาสมบัติพ่อตาครับ ได้ข่าวว่าอยู่แถวอำเภอ อากาศอำนวยนะครับ เดี๋ยว รอตามหกล้อไป ไป ตามกันนี่แหละ นี่ อ๋อ รถเยอะแท้ โทรถาม คนที่ซื้อแล้วเขาบอกว่าอยู่นี่แหละ นี่เออ มีเปิดแต่ให้ด้วย อ๋อ เปิดแต่ให้คันนี้หรือเปล่า จะเซง อุ้ย นี่
ขับเร็ว
อู้ โรบอคอปอ่ะ
ขับยังกระโดดยาวเลย
เฟืองเร็ว โอ้วิ่งไกลอยู่ดิ แถวนี้ก็ทำนาปรังนะ อากาศอำนวย ไม่อำนวยแล้วตอนนี้เหมือนจะร้อนครับ ตอนเช้าเหมือนจะหนาว สายๆมาหน่อยร้อนละ เส้นนี้ไปไหนเนาะนี่ ใครรู้ตอบด้วยนะครับ อู้เฟืองช้าเนี่ยตายเลยเนี่ย วิ่งงาน ไกลครับ ต้องเฟืองเร็วนะนี่
ใช่เขากลับบ้านบ่อันนี้
ยังก็ยังไม่เลิกงาน
เมื่อกี้มันรอยพี่ออกไง
ไปอีกมันยังไม่ถึงหรอก มันเพิ่งแต่บ่ายสองเองกลับบ้านไรเร็วแท้
ช้างเมืองรีสอร์ท
ไปไหนครับเส้นนี้ นี่ไงทางเข้าบ่อนี่ โอ้ไม่ใช่เซงนี่หว่า โอ้ยังไม่เก็บด่านอีก เลยปีใหม่มาตั้งนานแล้วเนี่ย
อ่าอันนี้มาจอดบ้านตรงนี้
โอ้ยังไม่ถึงอีก โอ้นี่มันงานล่องเด้นี่ สกลนี่ติดอะไรมั่ง อุดรเหรอ อุดร อุบลไหมติดไหมอุบล
ไม่รู้ มุกดาหารไง
ติดมุกดาหารป่ะสกล
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
หนองคาย
ติดหนองคายด้วย โอ้วิ่งไกลแท้หัวนา
ไม่เห็นมีรถดำมาเลยใจก็กลับบ้านบ่
โอ้ยเพิ่งจะบ่ายสองเองจะกลับอะไรได้
รถดำที่เทเมื่อกี้ไม่เห็นมีมาเลย
เพราะฉะนั้นเฟืองช้า
อืม
อู้ยังไม่ถึงอีก ไกลพูด
ใด
อืม ถึงแล้วมั้งทางเข้านี่ อ้าวใช่ไหม ห้าโลได้ ห้าโลได้ เสียงอะไรวะ นี่เห็นสี่ประตูขับตามเองก็ เสียวสันหลังเหมือนกันนะเนี่ย ใครวะ <laughs> ตามมาเก็บอะไรหรือเปล่า โอ้ถึงแล้วนี่ ว้ารถขุดฮุนได อ่ะโอเค จะได้เห็นสมบัติ สมบัติพ่อตาไหมเนี่ย ฮุนไดครับ โอ้ ทีมงานเดี๋ยวนะถามว่า เออ โอ้นี่เดก้า ว้าฮุนไดอะไรนี่ สวัสดีครับเสีย
ครับ
อันนี้ฮุนไดอะไรครับนี่
ในสองร้อยยี่ครับ
สองยี่
ครับอันนี้หมื่นกว่าชั่วโมงแล้ว
ฮะ
หมื่นกว่าชั่วโมงแล้วครับ
หมื่นกว่าชั่วโมงแล้ว
หมื่นกว่า
อือหือ เป็นสองร้อยเลยเหรอ
ครับ
โอ้นี่เท่าแก่ครับสวัสดีครับโอ้กองชนกอง <laughs> ไหนสมบัติพ่อตาอยู่ไหน
ปล่อยเช่าอยู่ครับยังประธานเช่า <laughs> ประธานครับ
อ้าว ปล่อยเช่า อยู่ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันครับเพราะไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ปล่อยเช่าตายเลย
<laughs> พลาดพลาดมาไม่ได้เจอเลยนี่
พลาดเลยครับงานนี้ อือไม่เป็นไรอ่ะดูทีมงาน อือฝุ่นตลบเลยครับ อืม
บ่อลูกรังแต่ลูกค้าสั่งหน้าดิน
ฮะ
บ่อลูกรังแต่ลูกค้าสั่งหน้าดิน
อ้าว
เป็นแบบนี้อยู่เลย
อันนี้บ่อลูกลังเหรอ
ครับ
อื
ใช่
ม
ข้างล่างใช่
ลูกลังเป็นสีแดงๆไหม
เป็นสีแดงไงครับ
แถวนี้ลูกลังเยอะเหรอ
มีลูกรังเยอะ
อันนี้อันนี้ชื่อทีมงานอะไรครับเสีย
ไข่แก้วครับ
ฮะ
ไข่แก้ว
ไผ่แก้ว เอาแป๊บเดียวครับโหรถมาเต็มเลยนี่ดูครับเฟืองเร็วครับนี่ ทีมงานไผ่แก้วครับ วิ่งโซนอำเภออะไรนะ
อำเภออากาศอำนวยครับ
อากาศอำนวยอำนวยอากาศ
ครับ
อันนี้มีช่องด้วยเหรอ
นี่ครับ
ช่องอะไรครับ
บ่าวเนสรถดำเมืองย้อยครับ
บาวเนส
ครับ
รถดำเมืองอะไรนะ
เมืองย้อยครับ
เมืองโย้ยทำไมเมืองโย้ยอ่ะ
อำเภออากาศนี่แหละครับเมืองย้อย
อ๋อเรียกเมืองโย้ยเหรอ
ครับ
อื
ภาษาย้อยถิ่นย้อย
ม นี่รถมาจากไหนนี่ ฮะ ติ๊กเกอร์ หมด
หมด
<laughs> โลคอป เดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาให้ อูไหนนี่
หลานกำนัน
อืมไปดูการทำงานของเจ้าฮุนไดกัน โอ้ โรโบคอปอูหลาน ป้ายเหลืองเนี่ยยังไม่โอนนี่นี่โอ้ย นี่ขนาดไม่มีบังฝุ่นนะเนี่ย อืม โอ้ฝุ่นตลบเลยครับพี่น้องอยู่ใกล้ไม่ได้เลย สวัสดีครับ โอ้ยจรวดทางเรียบอ่ะนี่ โอ้ ไป ปากซอย <laughs> โอ้ หก เอช เค หรือ สี่ เอช เค นี่ สี่ เอช เค ดิ สี่ ไป อู้ดูไงกรุ๊บเลย อืม บรรยากาศไม่อำนวยครับฝุ่น ไม่อำนวยอากาศแล้ว อือ โอ้ยเสียดายครับมาไม่เจอสมบัติพ่อตาครับ ตายเลย อืมโอ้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 ไม่นะไม่นะอืม เต็มเต็ม ต้องไปอยู่ฝั่งนู้น อยู่ใกล้บ่ได้ ไป อืม โอ้ดูไฟครับอัดลาด อืมมานี่ รถโซนนี้นี่เขา แบบไหนเขาไปซื้อมาจากโซนอีสานไอ้ฝั่งนู้นเหรอ
ครับก็ไปซื้อทางบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับ
บุรีรัมย์เหรอ อืมไม่ได้ต่อแถวนี้ใช่ไหม
แต่นี้ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมีต่อแถวนี้เหรอ
ครับ
อืม อย่างคันนี้ซื้อมาจากไหนนี่
คันนี้คันนี้น่าจะเป็นหัวคัสซีมาต่อที่นี่นะคันนี้ซื้อหัวสามมิตรมาใส่
อ๋ออันนี้
มันมีอู่ไอ้ตรงนั้นดิสามแยกไฟแดงตรงนั้นน่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อไอ้ตรงเห็นรถพ่วงจอดอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่ใช่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ เห็นรถ จอดเยอะๆอยู่
ถ้าแถวนี้ต่อก็จะเป็นตรงนี้ส่วนมาก
นี่เหรอ กระบะต่อเองไหมหรือว่าซื้อมาใส่
คิดว่าเป็นซื้อซื้อซื้อมาประกอบเอาอ่ะ ซื้อพวกแผงข้างพวกอะไรอย่างเงี้ยมา
อืม ครับ ตั้งแต่คนสกลนี่มีแต่ขาวๆเลย มันติดลาวไหมสกลนี่
นะครับ
สกลติดลาวไหม
ยังไม่ติดครับ
ยังไม่ติดใช่ไหม
ถ้าติดต้องไปบึงกาฬขยับขึ้นไปทางนู้นอีก
บึงกาฬ อืม เออ ทางนี้เริ่มไม่มีฝุ่นแล้ว อืม มาไกลอยู่นะเนี่ยโอ้ยแต่พลาดครับไม่เจอสมบัติพ่อตาครับ อ้อย อ่ะโอเคครับ ป๋าลงมาคุยกันนะ เออ สมบัติพ่อตามาอยู่นี่ก็สี่ปีนะครับ แต่ไม่เห็นนะครับโอ้โหเสียดายมาก สี่ปีตอนนั้นซื้อมา เจ็ดแสนเอ้า คันนี้เป็นหลอยมานะนี่ อ๋อกินหมูกินหมูแอบเทใกล้ๆนะนี่คันนี้ นี่ ตอนนั้นซื้อมาเจ็ดแสน แกก็บอกว่าโอ้คำคูณครับมีงานทำตลอดตอนนี้ก็ทำงานรายวันนะครับ อืม นี่ไปหลอยมานะนี่คันนี้นี่ เห็นหุ่นไดนี่นึกถึงงานหลวงนะส่วนใหญ่พวกหลวงเขาใช้กันนะ หุ่นได ไงกรุ๊ป กรองแก้วต้องเข้าแล้ว อืมดู นี่ แถวนี้ดินฟรีนะครับไม่มีซื้อนะครับโคตรแจ๋วอะ เพราะว่าน่าจะเป็นที่แบบ โบราณโบราณครับทำนาไม่ค่อยได้ครับ ก็เลยนี่ มีแมคโครก็ลอกฟรีไปเลยครับดีกว่าไปจ้างเขา ปรับนะครับ จ้างปรับพื้นที่ก็โอ้หมดเยอะเหมือนกันนะ อืมเนาะประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับกับทีมงานไผ่แก้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวผมจะพานั่ง แม็กทอสหน่อยครับคลิปหน้า อืม โอ้ยอยากขับฮุนไดไหม แต่กลัวจะลอกนาเป็นหลุมเป็นบ่อครับ นี่เขาก็ลอกเขาก็ทิ้งหน้าดินอยู่นี่เขาไม่ได้ลอกไปหมดนะครับ ทิ้งหน้าดินไว้ให้อยู่ สองยี่ครับคันนี้ เท่าแกขับเองนะครับเท่าแกบอกโอ้ยหาคนขับยาก เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ น่าจะไปตักลูกลังนะมั้งนี่